247เพิ่นเข้าบ้านบ่ได้ตี 4ตี 2ตี 3จามจดจดจดอ๋อเพิ่นก็เสียงประตูขนคิงลุกเนาะ
เออ
นั่นล่ะเขาเลยรู้ว่าหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำ
ผีบ่
เขา ผีเขาจอดเฮียนมิดซีรีมีแต่ข่อยอยู่ผู้เดียวบัดนี้
อืม
มาบอกเลขเจ้วอ
ก็เลยมาบอก
ก็เลย
เลย
รางวัลที่หนึ่งเลยเหรอครับ
บอกเลขข่อยรางวัลที่หนึ่งบอกข่อย
ป๊าด
ว่าให้ทำบุญทำทานเต
เออ
ก็แจกลูกพละล้านตัว
โอ้กี่คนเจ๊
เลขข่อยมีหนึ่งสองสามคน
เออ
สี่คนให้ล้านคนละล้านละล้านซะข่อยเอา2 ล้านนั่นดอก
โอ้
จ้าสวัสดีจ้า
อะไรผีเผลออะไรมาก่อรั้วอะไรเจ้วอ
ผี
เออ
เพิ่นตายอยู่ข้างเฮียน
เออ
เพิ่นมาขอบอกเลขข่อยบัดนี้เพื่อสิเข้าไปเฮียนเขาบ่ได้เขา
อืม
โอ้
ได้สายสิญจน์
เอ้า ข้างบ้านเพิ่นเสีย
จ้าเพิ่นแล้วมาบอกขอเลขข่อย
โอ
มาเป็นตัวเลยบ่
้
มาเป็นตัวหกโตพุ่น
เจ๊
หกโต
เพื่อนบอกแบบไหนเพื่อนมาเกาะบอกเลขหรือว่าไง
ก็บอกว่าสิเข้าไปบ้านเขาบ่ได้เขาล้อมหัวแล้วมันเข้าบ่ได้ไม่สายสิญจน์เขาสิเข้ามาอยู่เฮียนน้อยๆเขาน่ะ
อายุเราได้จักปีล่ะ
อายุเรา 74
74
74 75ล่ะ
อื
อื
ม
มเพิ่นตุยแล้วเพิ่นได้มาอันบอก
เพิ่นตุ๋ยเพิ่นบอกเพิ่นเลยมาบอกข่อย
เพิ่นมาบอกเลข
091
เออ
ผู้ใดก็เจ๊
091 247
ปานนั้นได้บอก
091 247
รางวัลที่หนึ่งเลยบ่เจ๊เอ้า4774ก็อายุเลยเนาะ
ใช่247
อืม
ข่อยเลยนี่จดไว้นี่247นี่ดิ091247
บัดนี้
ฝันใช่ไหมหรือว่าเห็นจริงนี่
ฝัน
โอ
บัดนี้
้
มาบอกเป็นโต
มาเสี่ยงเลขตัวนี้แล้วเลยฝันดี
จ้าเช้านี้วันนี้ก็ฝันดีดีเมื่อคืนก็ฝันดี
ฝันอีกบ่ ฝันว่าจังไดเมื่อคืน
ฝันว่าเขามาเฮ็ดดินอีหยังบ่ใส่สูทขาวมาเบิดอันนี้บ่ได้นั่นเอาของเอาหยังมาให้ข่อย
อืม
แล้วฝัน
อืม
อือฮึ
มาถามตัวอ่านว่าเลขที่เพิ่น321 312
บ้านเลขที่ผีเนี่ยนะ
อืม
โอ้โฮ
312
312
นั่นล่ะ
โอ้โฮ
ข่อยแล้วมัก32อีกอยู่บัดนี้
โอ้
นั่นล่ะมาถามตัว
มันมีคนฝันตรงกันบ่ 32
ว่าฝันตรงกันว่าผู้เฒ่ามาถามมื้อเช้าเจ้าฝันว่าจั่งใดข่อยฝันว่าเขาเงินมาให้ข่อย300กับ200เอ้าก็32ตัวข่อยแปลให้เลามันเลยเข้าเลขที่บ้านข่อยอยู่เลขที่บ้านผีบอก
โอ้ อืม โอ
เลขที่บ้านผีบอก
้
บ้านมัน32เลขที่บ้านผีคนตาย
บัดนี้ที่แรกนั่นคือฝันว่าเพิ่นมาบอกรางวัลที่หนึ่ง
นั่นล่ะ บอก เพิ่นไม่นอน
โอ้เจ้วอสิบ่ดังสบนี่รางวัลที่หนึ่งแหม
ดังจังว่าดัง
อ๋อ
สาม
ซ้าย
หกโตเขาเลยไปซื้อสาม
เออ
โอ้โห
ใบแล้ว
ไม่
ไปเรียบร้อยแล้ว
ลอตเตอรี่น่ะ
ลอตเตอรี่ไปซื้อตัวไหน
เสื่อน247 2
โอ้ สองสี่
2 4 247ตัวเนาะเออเวลา 247ตัว
247
ที่นั่งท่าเฮียนน่ะ
บัดนี้อัน
247สามใบ
ผีมาบอกรางวัลที่หนึ่งน่ะมีตัวใดแน่
091
091
247
247
ป้าจำ
7
บา
ได้แม่นขนาดนี้เลยบ่เจ๊
เออขอยเลยเอาแต่เลขสามตัวไปทางนั้นข้างนั่นล่ะ
ท อืม
247นี่นะ
เออข้อยก็สิซื้อ09กับ19อยู่ข้อยสิซื้อทางหลังมันอยู่แต่ทางหน้าข้อยได้แล้ว
อืม
ก็สิเอาไปเอาแต่ ว่า แต่อันแล้ววันที่หนึ่งข้อยืได้แล้วสามใบแล้วเนี่ย
อ ม ครับผม
ข้อยเอาตั้งแต่เขามาขายแต่หวด แต่งานเขาจะขึ้นมาไหมเขาเอาอีก
โอ
เขามักห้ลายเขาเลยเอาอีกลูกชายก็ซื้อให้อีกบ่รวยอย่างนี้ก็รวยบ่ได้สู้บ่ได้ต้องรวยมื้อนี้
เออเออเออ อืม
ฝันเมื่อคืนก็ฝันดี
อย่าว่า
ครับผม
โอ้งวดนี้ต้องรวยผู้เดียว
ไม่เอาไม่อย่าว่าใต้ดินคันถือรางวัลที่หนึ่งสิเฮ็ดจังไดก่อถือรางวัลที่หนึ่ง
091 <laughs> สิแจกลูกผู้ละล้านละล้านมันก็ถูกแท้ซะดอกให้วันผู้ละล้าน
ฮะ
ให้ลูกผู้ละล้าน
คันถือรางวัลที่หนึ่งสิ
โอ้
แต่ว่าที่หนึ่ง
แจกลูกคนละล้านละล้านลูกมีจักคน
ใช่ ลูกมีสี่คนก็สิผู้ละล้านซะเหรียญเฮาก็สิเอาเก็บไว้
ปา ด อืม คือผีมาเกาะรั้วบอกรางวัลที่หนึ่ง
เออมากอรู้บอกมาที่หนึ่ง
ตัวใดก็เจ๊
091 247 091 247
โอ้
บอกแต่ผลแต่ หวดต่อหวดพุ่นน่ะข่อยว่าอำลอมอำลอมอยู่
ออมลอมออม
ข่อยเลยไป
โอ้
ลอม
ซื้อไว้จำบ่ได้
ไม่มีไผมา
บ่มีไผมา
ผู้ใดก็มาฝันตรงกันหมู่บ่
ผู้เฒ่ามาฝันมาถามมื้อเช้านี่เลาว่าฝันเนาะ
อืม
เลาว่า ข่อยฝันว่าได้เขาเงินมาให้ข่อย300กับ200ข้อยก็ว่า32ตัวตู้เขาแล้วก็แปลเลา
อื
มันผัดเขาเลขที่บ้านเลาเลขที่บ้านผีตาย
ม 32
นั่นล่ะ
อืม
เข้ากันกับเลขฝันเจวอ
เลขผีบอก
321ล่ะ
แม่น
ข่อยไปเสี่ยงแล้วเขาฝันดีดีทุกคืนข่อยว่าข่อยถูกแล้ว
ฝันว่าได้ของบ่ล่ะ
ได้
ได้อีหยังในฝันน่ะ
ของให้อยู่ได้กินแต่แตงเอาพุ่นล่ะ
ฮะ
ให้อยู่ได้กินแต่ของพ่อพ่อมาให้ว่าซั่น
บ่
หลาย
คนของให้หลายเลยติ
สิดังฮวดนี่ล่ะ
ไปหาอีเบิ่งเนาะ FC รางวัลที่หนึ่งผีมาบอกเจวอ
<laughs> เออมาทายเอาเด้อ เอาโลด
ถ้าถือรางวัลที่หนึ่งกับบ่แน่เลยเนาะ มาบอกค่ะฝันอายุเพิ่นเท่าใดก็จ้าคนเพิ่นเสีย
อายุเพิ่น 74ปี
อ้าวมาตรงกันแท้
เพิ่นเกิดปีขานพ.ศ.
บ่
493
อื
นั่นล่ะเพิ่นเลยตาย
ม มันได้ตุยซ้ำ
เพิ่นเลยตายไปแล้วเพิ่นเลยมา คิดฮอดเมียเพิ่นเลยมาหาเขาบ่ได้บัดนี้
อืม
โอ้เขาบ้านบ่ได้เฮ็ดจังไดอยู่
เขา กัน แล้วเขามาบอกเลขข่อยซะบัดนี้
เออ
เขาก่อหัวเอาบ่
ก็หัวบอกข่อยเลข6โตข่อยสิกินไปท่านหาเพิ่นอยู่ถือบ่ได้ข่อยไปกินไปท่านหาเพิ่นตัว
เออ โอ้
นั่นล่ะ
มาเกาะ
มาขอตัวเขารู้จักกันเนาะ
ตะโกนบอกเลยบ่เจ๊
ใช่ ขอว่าเขาขอ คนก็เงียบคนบ่มาใกล้ข้อยก็นอนอยู่ผู้เดียว
เออ
ก็มาบอกข้อย
อื
ก็เลย
ม
ไปซื้อเอาซะ อำลำอำลำอยู่ เขารู้จักข้อยเขาก็บอกข้อยตัว
ผีเกาะ ประตูแต่เข้าบ้านเจ้วอได้ไหมครับ
บ่ได้
บ่ได้
บัดนี้สองโตมักตัวใดเจ๊
สองตัวติ
จ้า
สองตัวเขาก็มัก47นั่นล่ะ
47 32 บ่
กับ 32เด้อเออข่อยแน่
32ก็เป็น 33ได้ 32 ตัว
เออ เออ32 33นั่นล่ะมันถ้ามันเบิ้ล
ตัวมากนี่นี่ ป้าดคือจำได้เนาะตัวใดก็เฮือรางวัลที่หนึ่งผีบอกสิแปะ
ได้ 091247 091247
รางวัลที่หนึ่งฝันจนจำได้
ข้อยก็จดไว้อำลำลำอยู่จำได้ล่ะ แต่สิว่าหกโตอำลำลำอยู่
อำลำอำลำเลย
ครับ จำได้
นั่นล่ะ
ฝันจนจำได้เลย
แม่นเนาะเจ๊เนาะ
ข้อยเลยไปซื้อเอา3ใบแล้วลูกชายซื้อให้ ข้อยก็เก็บไปเก็บไว้แต่เรือน
อืม
ข้อยก็ฟ้าวเอาแต่หัวปีตัวเขาไปเบิ่งแหม
เจ๊ว่าแล้วจัดมาแล้ว แคนแคนแล้ว
ถ้าเลขข้อยมักตัวใดข้อยก็เอาตัวนั้นล่ะ
อืม
รู้จักบ่
อืม
ข้อยก็เอานี่ล่ะมันสิออกตัวนี้ล่ะ
อืม
มักคักเลยบ่เจ๊
091247 มักหลาย
อืม
091247เอาสิลองไปหาลอตเตอรี่เบิ่งเพื่อมันได้เนาะได้หกตัวถือมากกับว่าแน่ได้แล้วเนาะคิดฮอดเจ้ว่าแน่ผู้ใดหาได้เนาะ
ได้ ย่า เออเอาโลด
อายุคนที่เพิ่นตุยแล้วก็47พอดีพอดีว่าซั่น
เออมันตัวละ47เอ้า
คือสิตรงกัน
74 ตัว
74บ่
เออเพิ่นเกิดปีขานมันวันอังคารเดือนอิหยังพ.ศ. 493ก็เกิดเพิ่นน่ะ
มันตุย
493
พ.ศ. เพิ่น
พศที่
พศเออเดี๋ยวใส่พศน้ำเนาะ
เออ พ.ศ. เพิ่นนั่นล่ะ
เพิ่นเพึ่งตุยได้จักมือละจ้า
เลย ตุยได้เดือนหนึ่งแล้ว
ได้เดือนหนึ่งพศยังเกาะ
493
493
ฮะ
พ.ศ. เพิ่น
25493สี่บ่
2493
โอ้ 2493พศ
2493 493มาละ
อันนี้เป็นพศ
นั่นล่ะพ.
เกิดเพิ่น
ศ. เพิ่น
ย่านผี
ตี 3ข้อยลุกมานึ่งข้าว
เอ้า เจย่านผีอยู่ติ
เพื่อนมาแบบไหนเจ๊
เพิ่นมานอนอยู่หั่นจามจ๊อบจ๊อบจ๊อกจามเสียงแล้วอ๋อแม่นตัวว่ะ
เฮียนข้างกันตัวนี้
เออ
เรือนข้างกัน
อืม
แต่ก่อนข้อยลุกเลาก็ลุกเลาเปิดเพลงเปิดฟังเลากับลูกกับเมียเลา
เออ
บัดนี้เลาตายเลาเลยมาบอกเลขข้อย
โอ้
091247 091247เท่านั้น
หกตัวเลย
มาเกาะ ประตูเลย
เออมาขอบอกข้อยล่ะ
เราเสีย
ป๊าด
เราเสียวังใดหั่นเรามาบอกเลขข้อยเราอยากหาผู้บอกว่าได้
เออ
เราถือกับข้อยเขาเลยบอกข้อย
อยากบอกเก้ว่า
ข้อยเลยไปซื้อเอาซะ
บอก
อยาก
จ้า
รางวัลที่หนึ่งเลย
เออข้อยเลยไปซื้อเอาแล้ว3ใบแล้ว
โอ้สิรวยดิ
โอ้
สิรวยเห็นว่าสิรวยผู้เดียวยังวะวันที่1ข้อยเลยไปซื้อเอา
ตีงวดนี่
โอ้
ข้อยเลยเอาไว้แต่เรือนหั่น
คือคักแต่ละเจ๊
ฝันดีอันเพิ่นเกิดพศ 2493
ขอดังเลยไหมงวดนี้นี่
ดัง
งวดนี้ขอ FC ดังเนี่ยเอา
ขอให้ FC ดังติ
ไม่ขอเจ้วอวันนี้งวดนี้เจ้วอขอดังว่ะ
เกว่าขอดังเนี่ยปูซอยเรียว่าแล้วเดี๋ยวพูดเข้ามาแล้วนี่ขึ้นมาแล้ว
เอาแล้วนั่นนั่นนั่น นั่น
เอา
นี่
เอาแล้วเอาแล้ว ดังตัวใดเจ๊ดังตัว
291
โอ้
ใด
247 291 091 091 247เด้อ091
เออ โอ้ย
247ใครจะมาท่ากับเนี่ยปูเท่าบัดเนี่ย
เออเออ
โอ
เนี่ยปูขึ้นแล้ว
้ปู่
เออ
บัดเนี่ย
มาแล้ว
เออเอา
โอ้ยา
ปู่มาแล้วโอ
เอาเอา
ปูขึ้นแล้ว
เนี่ยปูขึ้นแล้ว
เอา
้โอ้
โอ้ย
ยปู่มาแล้วโอ้
มาแล วถือบ่ยาปูถือบ่
ปูขึ้นแล้ว ถือยาปูถืองวดนี้ยาปู
งวดนี่ บ่ถืองวดนี้สิถืองวดใดเนาะ
โอ้
241 947นะลูกเด้อ
ฮะ
091247รางวัลที่1นะ
ไปเอารางวัลที่หนึ่งเลยเอาให้รวยเลยว่าซั่น
จ้าไปเรียกเอา 091247ลงทุน 100 200ก็ได้ครับตัว
โอ้ โอ
มาโง่เลยนะมัน
้ย่าปู่มาแล้วโอ้
อันนี้ปู่มาแล้วเปล่ะครับนี่
ใช่ยาปูมาแล้วนี่
โอ
ยาปูมาพอดีฟอดมาสิ
้
โอ้เพิ่นสิคุ้มบ่อยู่
เพิ่นสิงเฮามาแล้ว
คุมไม่อยู่แล้วสิงแล้ว
สิงยังเนี่ยเจ๊
เออมันเข้ามาแล้วโอ้ยลูกโอ้ย
เพิ่นสิคุ้มบ่อยู่เพิ่นอยากฟ้อนโอ้สาธุ
โอ้ โอ
เจ้าดังหัวนี่ตัว
้
สาธุ
ลาเอ้ยเจ้าดังหัวนี่แล้วเจ้าหันมันผ่านมาแล้ว
โอ้ย่าปู่มาแล้ว
โอ
สุยปิด้สุยแปดมันหันออกบอก 52มันออก 54ใครบอกเจ้า52มันออก54มันสุยปิด2แต้ม
สวยปิดสวยแพทย์
งวดนี้จะสุยบ่เจ้
งวดนี้ งวดนี้ว่าสุย2 9 0 9 1 2 4 7 0 9 1 2 4 7ยาปูให้
ฮะ
สาธ
แล้วเนี่ย
ุ
โอ
สาธุ
ยาปูให้แล้ว
้รางวัลที่หนึ่งเลย
แขนแขนเด้อ
จ้ายาปูให้แล้วเนี่ยมาแล้ว
โอ
แขนแขน
นี่
้
มันมันเด้อ
ยาปูมาสิงข่อยแล้วเนี่ยพุทธปูมา
โอ้โห
งามหลายยาปูโอ้ยสิเลี้ยงเรายาปูเด้อยาปู
โอ้ขนลุกขนลุกพี่น้อง
สรุปถูกงวดนี้ลูกสิเลี้ยงหัวหมูเด้อยาปูเด้อหัสา
ส
สาธ
สิเลี้ยงหัวหมู
าธ
ุ
เลุย
เลี้ยงหูยาปูเด้อ 091247ให้ลูกได้เด้อ
โอ้
โอ
ลูกสิเลี้ยง้เต็มอีหลี
โอ้
เลี้ยงด้วยอีหลีดิเพราะเป็นตัวดินี่ ต้องเลี้ยงเพิ่น
โอ
หันเพิ่น้ให้ได้แล้ว ข้อยก็สิมาเลี้ยงเพิ่นเฮ็ดไหม
เต็มระบบเลยป่ะเจ๊
เตรียมระบบพอได้พร้อม
เอายกอีกรอบนึงนะเจ๊
ยกไว้แน่เจ๊
บ่เคยพอเตรียมระบบ
งวดนี้เต็มระบบนะเจ๊เนาะ
ระบบโอ้เพิ่น
เออ
<laughs> เอามือ
นั่นล่ะ
มาสู้มาต้องแล้วเนาะ
ออกนะ
เพิ่นมาตองแล้ว
เอามือออกนิดนึงนะเจ๊
มือมือขยับ
มันบัง 47 บาทนี่
จ้า เอา บัง47ติมันสิออก
แม่นตัวสิถือ
อืม
47 มันบังไว้เด้อบังไว้เด้อเอาเด้อ
ละบังบาทนี่เออ
FC ไปอยากได้เอาเด้อ
โอ
อ้
มักกะ
ืม
มี
นั่นล่ะ
จัดเนาะบ่มักกะพานค่ะความเชื่อส่วนบุคคล
มาก็เอาว่ามากะพาน ให้ข้อยเอาผู้เดียวก็ได้
อืม
ก็เอาผู้เดียวละ ข้อยก็มักนั่นอยู่
เจ้บ่สิซื้อส่วนโตอยู่แล้ว
ส่วนตัวหรือล่ะ
โอ
มักส่วนตัวไว้เจ้
้คัก
จ้า